เรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน โรงเรียนเทศบาล 3 เทศบาลอนุสรณ์ขอรายงานผลการดำเนินงานตามมาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการอย่างเป็นระบบ ต่อเนื่อง และมุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนเป็นสำคัญ ประการแรก โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา นโยบายของต้นสังกัด และความต้องการของผู้เรียน โดยมุ่งเน้นการพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ตามหลักสูตรสถานศึกษาอย่างรอบด้าน ทางด้านความรู้ ทักษะ กระบวนการคิด คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และการดำรงชีวิตในสังคม ประการที่ 2 โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปีย้อนหลัง 3 ปี ที่แสดงให้เห็นถึงการนำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม มีการกำหนดโครงการ กิจกรรม ตัวชี้วัด และเป้าหมายที่ชัดเจน พร้อมทั้งมีการติดตาม ประเมินผล และปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ โรงเรียนได้รวบรวมข้อมูลผลการดำเนินงานของโครงการ และกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน ทางด้านวิชาการ ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และคุณธรรมจริยธรรม ในด้านผลลัพธ์ของผู้เรียน โรงเรียนมีการนำเสนอผลงานของผู้เรียนผ่านกิจกรรมหลากหลายรูปแบบ เช่น การจัดนิทรรศการ การแสดงผลงาน การแข่งขันทางวิชาการ และกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ รวมถึงมีชิ้นงานและผลงานของผู้เรียนที่เกิดจากการเรียนรู้จริง สามารถสะท้อนสมรรถนะของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษาได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ ผู้เรียนยังได้รับรางวัลจากการแข่งขันในระดับต่างๆ ทางด้านวิชาการ ทักษะ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ซึ่งเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่แสดงถึงความสำเร็จในการพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน โรงเรียนยังมีรายงานเป้าหมายและการประเมินสมรรถนะของผู้เรียนย้อนหลัง 3 ปีการศึกษา พุทธศักราช 2565 ถึง 2567 ซึ่งแสดงให้เห็นแนวโน้มการพัฒนาที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสะท้อนให้เห็นว่า ผู้เรียนมีสมรรถนะตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนสามารถพัฒนาสมรรถนะด้านหนึ่งให้เป็นแบบอย่างที่ดี Best Practice โดยเป็นกระบวนการที่มีการวางแผน ปฏิบัติ ติดตาม ประเมินผล และนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ตัวชี้วัดที่ 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนได้กำหนดคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนอย่างชัดเจน และบูรณาการพัฒนาไว้ในกิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้ดำเนินโครงการและกิจกรรมที่มุ่งปลูกฝังคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เช่น ความมีวินัย ความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ จิตอาสา และการอยู่ร่วมกันในสังคม โดยเน้นการปฏิบัติจริง และการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ผลจากการดำเนินงาน ผู้เรียนสามารถแสดงออกถึงคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ผ่านพฤติกรรม และการมีส่วนร่วมในกิจกรรม ชิ้นงาน และการนำเสนอผลงาน รวมถึงได้รับรางวัลหรือการยกย่องเชิดชูเกียรติด้านคุณธรรมและความประพฤติดี นอกจากนี้ โรงเรียนมีรายงานเป้าหมาย และผลการประเมินคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ย้อนหลัง 3 ปีการศึกษา ปีพุทธศักราช 2565 ถึง 2567 ซึ่งแสดงให้เห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสามารถนำผลการประเมินไปใช้ปรับปรุงและพัฒนาได้อย่างเป็นระบบ จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนสามารถพัฒนาแนวทางการเสริมสร้างคุณลักษณะที่พึงประสงค์ด้านหนึ่ง ให้เป็นแนวทางปฏิบัติที่ดี หรือ Best Practice ซึ่งสามารถนำไปขยายผลได้ในระดับสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1.3 ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ โรงเรียนได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนวางแผน กำหนดเป้าหมาย และประเมินการเรียนรู้ของตนเอง ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนเลือกหัวข้อ วิธีการเรียนรู้ และแหล่งเรียนรู้ตามความสนใจและศักยภาพของตนเอง ผู้เรียนสามารถแสดงความสามารถในการนำตนเอง ผ่านชิ้นงานและผลงานที่เกิดจากการค้นคว้า ลงมือปฏิบัติ และแก้ปัญหาด้วยตนเอง รวมถึงการนำเสนอผลงานอย่างเป็นระบบ นอกจากนี้ ผู้เรียนบางส่วนสามารถพัฒนาศักยภาพของตนเองจนได้รับรางวัลจากการแข่งขัน หรือกิจกรรมที่ใช้การเรียนรู้ด้วยตนเองเป็นฐาน จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนสามารถพัฒนาแนวทางส่งเสริมความสามารถในการนำตนเองในการเรียนรู้ให้เป็นแนวทางปฏิบัติที่ดี หรือ Best Practice ซึ่งสามารถขยายผลสู่ผู้เรียนทุกระดับชั้น มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา โรงเรียนได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยม ที่สะท้อนถึงผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา และนำไปใช้เป็นแนวทางในการกำหนดนโยบายและทิศทางการบริหาร โดยเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษามีส่วนร่วมอย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ 2.2 นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานของสถานศึกษา โรงเรียนได้กำหนดนโยบาย ทิศทาง และกลยุทธ์การพัฒนาอย่างชัดเจน โดยเน้นกระบวนการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปในทิศทางเดียวกัน และสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารสถานศึกษาได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานของโครงการ และกิจกรรมทางวิชาการ ควบคู่กับการบริหารจัดการ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล ส่งผลให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างเป็นระบบ และเกิดผลเป็นรูปธรรม นอกจากนี้ ผู้บริหารได้ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาใช้กระบวนการ PLC Professional Learning Community ในการพัฒนาตนเอง และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ พร้อมทั้งมีการติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานของ PLC อย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา จากการดำเนินงานดังกล่าว โรงเรียนสามารถจัดการความรู้อย่างเป็นระบบ และพัฒนาแนวทางการบริหารจัดการที่เป็นแบบอย่างที่ดี หรือ Best Practice ซึ่งสะท้อนถึงภาวะผู้นำทางวิชาการ และการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาลของผู้บริหารสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.4 แผนงานและการดำเนินงาน ด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนให้ความสำคัญกับการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยมีการวิเคราะห์ความต้องการจำเป็น ในการพัฒนาและการจัดทำแผนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา และเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.5 กระบวนการนิเทศ การปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ โรงเรียนมีการจัดระบบการนิเทศ การปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยเริ่มจากการจัดทำแผนงานและโครงการนิเทศครูให้สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนมีการดำเนินงานตามแผนนิเทศอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งมีรายงานผลการประเมินตนเองของครู และรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา ปีการศึกษา 2565 ถึง 2567 ซึ่งใช้เป็นข้อมูลสำคัญในการวิเคราะห์ และการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอน ผลจากการนิเทศ โรงเรียนมีการนำผลการนิเทศ การติดตาม และการประเมินผลไปใช้ในการปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ รวมถึงการพัฒนาศักยภาพของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่อ อุปกรณ์ และระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา โรงเรียนมีการจัดหาและบริหารจัดการสื่อ อุปกรณ์ และระบบเทคโนโลยีอย่างเป็นระบบ เพื่ออำนวยความสะดวกและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และเพียงพอ โดยมีรายงานและเอกสารการให้บริการสื่อ และอุปกรณ์ที่สามารถตรวจสอบได้ ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ โรงเรียนมีการดำเนินงานด้านการจัดสภาพแวดล้อม และอาคารสถานที่ตามแผนปฏิบัติการประจำปีอย่างชัดเจน ครอบคลุมทั้งอาคารสถานที่ สนามกีฬา พื้นที่ให้บริการต่างๆ และสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน มีการจัดทำแผนงานและมาตรการรักษาความปลอดภัยของอาคารสถานที่ รวมถึงการประเมินความเสี่ยงด้านความปลอดภัย ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา พร้อมกำหนดมาตรการป้องกันความเสี่ยงในทุกด้านอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการ สุขาภิบาล แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย และภัยพิบัติ โรงเรียนมีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี ครอบคลุมด้านสวัสดิการ สุขาภิบาล และความปลอดภัยของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีการจัดการด้านโภชนาการ น้ำดื่ม น้ำใช้ที่สะอาด รวมถึงการดูแลสถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำ และห้องส้วมให้ถูกสุขลักษณะและได้มาตรฐาน ในด้านการส่งเสริมสุขภาพ โรงเรียนมีหลักฐานการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีของผู้เรียน พร้อมทั้งดำเนินกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพเพื่อป้องกันการเจ็บป่วย และเสริมสร้างสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงให้แก่ผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.9 ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนมีการจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีการรายงานผลการจัดระบบและดำเนินงานตามขั้นตอนครบถ้วน โดยกระบวนการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ประกอบด้วย 5 ขั้นตอนหลักได้แก่ การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองผู้เรียน การส่งเสริมผู้เรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหา และการส่งต่อ โรงเรียนได้นำข้อมูลที่ได้จากระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มาวิเคราะห์เพื่อวางแผนและดำเนินการช่วยเหลือผู้เรียนตามประเภท และตามความจำเป็นของแต่ละรายอย่างเหมาะสม ทั้งในด้านการเรียน พฤติกรรม สุขภาพ และสภาพครอบครัว นอกจากนี้ยังมีผลการดำเนินงานของโครงการ และกิจกรรมที่สอดคล้องกับระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง โดยสามารถพัฒนาเป็นแนวทางที่ดีหรือ Best Practice ที่สะท้อนถึงการดูแลผู้เรียนอย่างทั่วถึง เท่าเทียม และยั่งยืน ตัวชี้วัดที่ 2.10 การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนยังให้ความสำคัญกับการสร้างความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน มีการดำเนินงานโครงการและกิจกรรมในการเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อสร้างความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และการพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีการรวบรวมข้อมูล การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชนอย่างเป็นระบบ และดำเนินงานต่อเนื่องไม่น้อยกว่า 3 ปี สะท้อนให้เห็นถึงความเข้มแข็งของความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับภาคีเครือข่าย นอกจากนี้ โรงเรียนสามารถพัฒนาแนวทางการดำเนินงาน ด้านการเสริมสร้างเครือข่ายให้เป็นแนวปฏิบัติที่ดี หรือ Best Practice ที่ช่วยสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน และตอบสนองต่อบริบทของชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โรงเรียนมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่มุ่งเสริมสร้างสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร โดยเชื่อมโยงกับบริบทของผู้เรียน ชุมชน และการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการคิด วิเคราะห์ การแก้ปัญหา และการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง พร้อมทั้งดำเนินโครงการและกิจกรรมที่สนับสนุนสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์อย่างต่อเนื่อง จากการดำเนินงานดังกล่าว โรงเรียนสามารถพัฒนาออกแบบหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ให้เป็นแนวปฏิบัติที่ดี หรือ Best Practice ที่สะท้อนถึงคุณภาพการจัดการเรียนรู้และการพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จากการออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดที่ 3.1 แล้วนั้น โรงเรียนได้นำหลักสูตรสถานศึกษาไปสู่การปฏิบัติจริง ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่มุ่งเสริมสร้างสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน และพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์อย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนได้นำผลการประเมินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ไปใช้ปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนและบริบทของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จนสามารถพัฒนาเป็นแนวปฏิบัติที่ดี หรือ Best Practice ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ 3.3 การวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามตัวชี้วัดที่ 3.2 แล้วนั้น โรงเรียนได้พัฒนาระบบการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนให้มีความเป็นระบบชัดเจนและต่อเนื่อง มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้และบันทึกการสอน ควบคู่กับการบันทึกกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบการวัดและการประเมินผลผู้เรียนอย่างเหมาะสม และสอดคล้องกับเป้าหมายการเรียนรู้ นามของโรงเรียนเทศบาล 3 เทศบาลอนุสรณ์ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และการประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชนทุกท่าน ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาประเมินคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาในครั้งนี้ การประเมินครั้งนี้ไม่เพียงเป็นการตรวจสอบคุณภาพตามมาตรฐานเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสสำคัญที่โรงเรียนได้รับข้อเสนอแนะ คำแนะนำ และแนวทางในการพัฒนาการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น โรงเรียนจะน้อมรับข้อเสนอแนะจากคณะผู้ประเมิน เพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุง พัฒนา และยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ การบริหารจัดการ และการพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน สุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ได้เสียสละเวลา ความรู้ ความเชี่ยวชาญ และความตั้งใจในการสนับสนุนและส่งเสริมคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนเป็นอย่างดี ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ